ไม่หลับ
อ๋อใช่ค่ะ
เออ แต่นางไม่รู้ว่าผ
ตอนเราไป
ี
หา เอ่อไปเที่ยวที่เขาใหญ่ แม่ปุ้ยพูดว่ามีผีในบ้านของเรา
ก็เนี่ยก็ชอบ
และ
ชอบไปใส่ memory อะไร
ใช่ค่ะ
แปลกๆเดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับนะ
ใช่ค่ะ และทารีน่านอนไม่หลับทารีน่านอนกับเอ่อหลับกับมิมี
อืม มันนอนข้างๆอย่างเงี้ย มันนอนข้างๆกลัวผี
ใช่กลัวผีแต่ไม่เชื่อในผีแต่กลัวนะ แล้วก็เลย
อันนี้ไม่รู้เรื่อง อันนี้นอนหลับปุ๋ยเลย
ใช่ค่ะ
ว้าวอันนี้สวยมากค่ะ
เซ็กซี่เซ็กซี่
เป็นแถวเป็นแถว คู่จิ้นแรงมากเลยคู่เนี้ย
So beautiful.
วันที่